กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายมื้อนี้พ้อกันวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องมื้อนี้กะอากาศค่อนข้างจะเย็นพี่น้องช่วงเช้าๆกะหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดกรมอุตุเพิ่นก็ว่าอากาศ อุณหภูมิลดลงพี่น้องกะช่วงนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูแลสุขภาพในเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะบ่สบายเอาอ่ะมื้อนี้ป้าหน่อยก็จะพาพี่น้องมารายงานราคา ข้าวเปลือกเจ้าเกี่ยวสดพี่น้องข้าวเจ้านาปรังมื้อนี้กะ มีหลายๆจังหวัดปรับลดลงแล้วก็ข้าว หอมมะลิ ข้าวใหม่ปีหกเจ็ดทับหกแปดกะมีลดอยู่สองจังหวัดมื้อนี้โซนภาคอีสานตอนบนพี่น้องแล้วก็ข้าวเหนียวกขอหกมีรายงานฝากพี่ฝากน้องแล้วก็ข้าวหอมปทุมธานีปะพี่น้องกะ บ่ต้องเว้าหลายยายห่างพี่น้องปะไปรับชมรับฟังกัน
พ้อกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้วันจันทร์ที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง อากาศช่วงเช้ากะหนาวพี่น้องหนาวเย็นสุรินทร์กะมื้อนี้อุณหภูมิสิบหกองศาพี่น้องยามมื้อเช้ากะถือว่าอากาศ ค่อนข้างจะเย็นเลยพี่น้องรับได้ถึงลมหนาวพี่น้อง อ่ะ มาช่วงนี้พี่น้องค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดสุรินทร์กะบ่ใช่ด้อยคือกันพี่น้องกะค่อนข้างจะหลายคือกันพี่น้องช่วงนี้ภาครัฐเพิ่นกะ รณรงค์ให้พี่น้องเกษตรกรบ่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไร่อ้อยพี่น้องชาวไร่ชาวนางดเผาพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเผาอ้อยก่อนตัดหรือเผา ตอซังข้าวพี่น้องภาครัฐเพิ่นให้เกษตรกร ซอยรณรงค์งดเผาพี่น้อง อ่ะมื้อนี้เข้าเรื่องเลยพี่น้องมื้อนี้ป้าหน่อยจะพาพี่น้องมา รายงานราคาข้าวเปลือกเจ้าเกี่ยวสดข้าวเจ้านาปรังเด้อพี่น้อง หลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดกะทยอยเก็บเกี่ยวกันพี่น้องช่วงนี้กะราคาค่อนข้างจะ ข้าวเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสดราคากะมีหลายจังหวัดพี่น้องปรับลดลง ต่อเนื่องเลยพี่น้องบ่ว่าจะเป็นมื้อนี้กะกาญจนบุรีพี่น้องกาญจนบุรีก็ปรับลดลงที่ตันละ เจ็ดพันสามร้อย ถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันนี่เป็นราคากลางจากสมาคมโรงสีข้าวไทยพี่น้องแล้วก็ ชัยนาทมื้อนี้ชัยนาทก็ยังปรับลดคือเก่าพี่น้อง เจ็ดพันสี่ร้อย ถึง เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อตันนนทบุรีก็ปรับลดลงต่อเนื่องที่ เจ็ดพันสองร้อย ถึง เจ็ดพันหกร้อย บาทต่อตัน นครปฐมมื้อนี้ราคาปรับลดลงที่ เจ็ดพันสองร้อย ถึง เจ็ดพันหกร้อย บาทต่อตันส่วนเพชรบุรีก็ปรับลดลง เจ็ดพันสองร้อย ถึง เจ็ดพันหกร้อย บาทต่อตันสุพรรณบุรีมื้อนี้ก็ปรับลดลงที่ เจ็ด พันสามร้อย ถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ราชบุรีมื้อนี้ปรับลดที่ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน กำแพงเพชรมื้อนี้ราคา ปรับลดลงคือเก่าพี่น้อง ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย ถึง เจ็ดพันสามร้อย บาทต่อตัน ส่วนจังหวัดพิจิตรมื้อนี้ก็ราคาปรับลดคือเก่าพี่น้อง เจ็ดพันสองร้อย ถึง เจ็ดพันหกร้อย บาทต่อตัน พิษณุโลกกะราคายังขยับปรับลดลงต่อเนื่องพี่น้องที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน นครศรีธรรมราชเปิ้นเฮ็ดนาปังอยู่เด้อพี่น้อง ราคามื้อนี้ขยับลดที่ หกพันเก้าร้อย ถึง เจ็ดพันสามร้อย บาทต่อตันพี่น้อง มาต่อที่จังหวัดที่ราคาคงที่ข้าวเจ้านาปังข้าวเกี่ยวสดกรุงเทพมหานคร โซนมีนบุรีพี่น้องมื้อนี้ราคาคงที่ที่ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันสี่ร้อย บาทต่อตัน ฉะเชิงเทรากะราคาคงที่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน นครนายกมื้อนี้ราคายังคงที่ เจ็ดพันสามร้อย ถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ปทุมธานีราคาคงที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน ลพบุรีพี่น้องลพบุรีมื้อนี้ราคาคงที่ เจ็ดพันสองร้อย ถึง เจ็ดพันหกร้อย บาทต่อตัน สิงห์บุรีมื้อนี้ราคาคงที่ เจ็ดพันสามร้อย ถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ราคาคงที่พี่น้อง อยุธยามื้อนี้ก็ราคานิ่งอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย ถึง เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อตัน นครสวรรค์ก็ราคาคงที่ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน เพชรบูรณ์มื้อนี้ ราคาก็ยังนิ่งอยู่ที่ หกพันแปดร้อย ถึง เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อตัน ส่วนอุตรดิตถ์มื้อนี้ราคาคงที่ เจ็ดพันสองร้อย ถึง เจ็ดพันหกร้อย บาทต่อตันพี่น้อง นี่เป็นราคาข้าวเปลือกเจ้านาปังข้าวเกี่ยวสดพี่น้อง ราคาจากสมาคมโรงสีข้าวไทยกะขอบคุณ โรงสีข้าวไทยที่ให้ข้อมูลมารายงานฝากพี่ฝากน้องเนาะมาต่อกันที่ข้าวเจ้าหอมมะลิ ข้าวใหม่ปี หกเจ็ดทับหกแปดปะมีราคาใดแน่จังหวัดใดแน่มื้อนี้จังหวัดบุรีรัมย์กะปรับลดลงที่ ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทต่อตันกะ ขยับลดลงตันละหนึ่งร้อยบาทพี่น้องจากวันศุกร์ที่แล้วพี่น้องนครราชสีมามื้อนี้ราคาคงที่ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตันร้อยเอ็ดพี่น้องร้อยเอ็ดราคาคงที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตันขอนแก่นมื้อนี้ราคาขยับลดลงพี่น้อง เหลืออยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตันก็ถือว่าขยับลดลงห้าร้อยบาทต่อตันพี่น้องยโสธรพี่น้องยโสธรมื้อนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตันราคาคงที่อุดรธานีมื้อนี้ราคาก็ยังนิ่งอยู่ คงที่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตันอุบลราชธานีมื้อนี้ราคานิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตันส่วนศรีสะเกษราคา คือเก่าพี่น้องอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตันสุรินทร์มื้อนี้พี่น้องราคานิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตันส่วนข้าวเปลือกหอมปทุมข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กรุงเทพมหานครราคานิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทพี่น้องชัยนาทมื้อนี้ราคาคงที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันส่วนสิงห์บุรีมื้อนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันนี่เป็นข้าวเปลือกหอมปทุมข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนข้าวเปลือกเหนียวกขหกพี่น้องกะมีรายงานมาสองจังหวัดราคายังนิ่งอยู่พี่น้องขอนแก่นกะนิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทต่อตันอุดรธานีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทราคายังคงที่ส่วนข้าวเปลือก เหนียวสันป่าตองเชียงใหม่พี่น้องมื้อนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อตันราคายังคงที่พี่น้อง กะนี่ก็เป็นข้อมูล ราคาข้าวจากสมาคมโรงสีข้าวไทยพี่น้องกะขอบพระคุณข้อมูลจากโรงสีข้าวไทย เอามื้อนี้กะบ่มีหลายพี่น้องกะฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Phongneng Channel เป็นกำลังใจให้พ่อหน่อยหาข้อมูลข่าวสารบ่ว่าจะเป็นราคาข้าว เปลือกแล้วก็ราคามันสำปะหลังมาฝากพี่ฝากน้องเอาท้ายนี่ก็คือเก่าพี่น้องก็ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพอากาศค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงพี่น้องมื้อนี้ช่วงเช้าๆก็หนาวเย็นพี่น้องอุณหภูมิก็ลด หลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยเงินทองกันสู่ผู้สุคนสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย